ลักษณะการพูดของอสัปปบุรุษ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมสี่ประการ เป็นที่รู้กันว่าเป็นอสัปปบุรุษ สี่ประการอย่างไรเล่า สี่ประการคือ หนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย อสัปปบุรุษในกรณีนี้ แม้ไม่มีใครถามถึงความไม่ดีของบุคคลอื่น ก็นำมาเปิดเผยให้ปรากฏ ไม่ต้องกล่าวถึงเมื่อถูกใครถาม ก็เมื่อถูกใครถามถึงความไม่ดีของบุคคลอื่น ก็นำเอาปัญหาไปทำให้ไม่มีทางหลีกเลี้ยวลดหย่อน แล้วกล่าวความไม่ดีของผู้อื่นอย่างเต็มที่โดยพิสดาร ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่า คนคนนี้เป็นอสัปปบุรุษ สอง ภิกขุทั้งหลาย อสัปปบุรุษอย่างอื่นยังมีอีก คือ แม้ถูกใครถามอยู่ถึงความดีของบุคคลอื่น ก็ไม่เปิดเผยให้ปรากฏ ไม่ต้องกล่าวถึงเมื่อไม่ถูกใครถาม ก็เมื่อถูกใครถามถึงความดีของบุคคลอื่น ก็นำเอาปัญหาไปทำให้ลดหย่อนไขว้เขว แล้วกล่าวความดีของผู้อื่นอย่างไม่พิสดารเต็มที่ ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่า คนคนนี้เป็นอสัปปบุรุษ สาม ภิกขุทั้งหลาย อสัปปบุรุษอย่างอื่นยังมีอีก คือ แม้ถูกใครถามถึงความไม่ดีของตน ก็ปกปิดไม่เปิดเผยให้ปรากฏ ไม่ต้องกล่าวถึงเมื่อไม่ถูกใครถาม ก็เมื่อถูกใครถามถึงความไม่ดีของตน ก็นำเอาปัญหาไปทำให้ลดหย่อนไขว้เขว แล้วกล่าวความไม่ดีของตนอย่างไม่พิสดารเต็มที่ ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่า คนคนนี้เป็นอสัปปบุรุษ สี่ ภิกขุทั้งหลาย อสัปปบุรุษอย่างอื่นยังมีอีก คือ แม้ไม่มีใครถามถึงความดีของตน ก็นำมาโอ้อวดเปิดเผย จะกล่าวทำไมถึงเมื่อถูกใครถาม ก็เมื่อถูกใครถามถึงความดีของตน ก็นำเอาปัญหาไปทำให้ไม่ลดหย่อนหลีกเลี้ยว กล่าวความดีของตนอย่างเต็มที่โดยพิสดาร ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่า คนคนนี้เป็นอสัปปบุรุษ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการเหล่านี้แล เป็นที่รู้กันว่าเป็นอสัปปบุรุษ